วันหยุด หนึ่ง พฤศจิกายน หกเจ็ด ไปที่วัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายกนะครับ อันนี้ก็เคยเห็นทางคลิปทาง TikTok ทางอะไรต่างๆ ก็หลายครั้งแล้วก็เลยที่นี่ดูน่าไปมากเลย ขอไปเยี่ยมเยียนสักครั้งหนึ่งนะครับ ขอไปกราบไหว้เข้าวัดสักครั้งหนึ่ง แล้วก็มุดถ้ำพญานาคกันนะครับ นี่ก็พาเด็กๆไปร่วมทำบุญกันนะครับ มีทำบุญแปะทองพระต่างๆนะครับ ก่อนจะเข้าถ้ำนะครับ อ่า นี่แลกเหรียญมาหยอดกัน ที่นี่ก็ดูเป็นเชิงพุทธพาณิชย์นิดนึง แต่ว่าก็มีหลักธรรมคำสอนนี่ตลอดทั่ววัดเลยนะครับ
แต่นิ้วแต่นิ้วแต่นิ้ว
อันนี้ทางเข้าถ้ำนะครับ
กระดิกได้ว่า
เป็นเหมือนนรกอ่ะ เป็นเมืองต่างนะครับ อันนี้ต้องขึ้นบันไดไปนะครับ เนื่องจากเราพาคุณแม่ของรัฐไปด้วยนะครับ ก็เลยเข้าต้องเข้าทางด้านหลังแทนนะครับ เพราะว่าขึ้นบันไดไม่ได้นะครับ นี่ครับ เราก็เริ่มเข้าถ้ำนาคานะครับ เป็นอันนี้ทางเข้าโถงแรกก็จะเป็นโถงใหญ่ๆเลย ห้องโถงใหญ่ๆเลย แล้วก็จะมีพระประจำวันเกิดนะครับ คุณก็ไปหยอด อ่า ราศีกุลก่อนเลย อ่า ไม่ใช่ ราศีจอก่อนเลยนะครับ ที่ปุณเกิดนะครับ อันนี้ก็มีพระนาคปกนะครับ สีต่างๆ โอ้โห อันนี้ก็ดูสวยงามมากนะครับ มีประมาณสิบกว่าสีนะครับ พระสีม่วงฐานสีม่วง พระสีขาวฐานสีขาว พระสีน้ำเงินฐานสีน้ำเงิน สวยมาก ทางเข้าก็จะมีพระนเรศวรนะครับ อันนี้เขาจำลองเป็นถ้ำนะครับ ซึ่งดูอลังการมาก อันนี้เข้าประตูแรกไป ตอนแรกเราก็นึกว่าตรงนี้เป็นถ้ำหลักนะครับ ก็ยังไม่ใช่นะครับ เป็นแค่ทางเข้าถ้ำนะครับ อันนี้ก็เริ่มมีพญานาคเยอะแล้วอ่ะ อันนี้ก็ร่วมร้อยตัวได้นะครับ อยู่ด้านหลังด้านนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นร้อยทีเดียวนะครับ อ่า มีพระพุทธรูปสวยๆ ปางลีลา องค์หนึ่งนะครับ อ่า ทางเข้าถ้ำ ทางเข้าถ้ำอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ นี่นะครับ นี่ครับ เรากำลังจะเข้าถ้ำหลักนะครับ มุดประตูผ่านประตูนี้เข้าไปนะครับ ถ้ำหลักของเขานะครับ นี่ครับ ข้างในสุดจะเป็นพระพุทธรูปสีทองเหลืองอร่ามเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ ก่อนจะเดินเข้าไปข้างในก็ต้องเดินตามทางลูกศรของเขาไปก่อนนะครับ เขาจะมีลูกศรตามทางให้เดินนะครับ ก็จะมุดลัดเลาะไปตาม น่า น่าจะเป็นเสาถ้ำต่างๆ ที่จะมีพญานาคเกาะเกี่ยวพันรถเลี้ยวเต็มไปหมดเลยนะครับ เรียกว่าเป็นพันเป็นหมื่นตัว ก็ว่า ก็ว่าได้ครับ มีความสวยงามครับ ส่วนใหญ่ก็จะทาเป็นสีเงิน สีเงินเงินนะครับ ตัวพญานาคต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปต่างๆ ลายเป็นลายทางนะครับ เป็นจุดต่างๆ เช็คอินต่างๆนะครับ อันนี้ครับ พอ พอไปถึงจุดข้างในนะครับ กลางด้านตรงกลางของพระพุทธรูปหลักในถ้ำนี้นะครับ อ่า หลวงพ่อก็จะ พรมน้ำมนต์ให้นะครับกราบไหว้หลวงพ่อพรมน้ำมนต์ให้ให้แล้วก็ไป กราบพระพุทธรูปหลักแล้วก็ขอพรหลวงพ่อนะครับ จากนั้นเราก็จะจะเดินอ้อมไปด้านหลังของ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นี้นะครับ เป็นข้างในเป็นโอ้โหทองสีทองอลาม เขาเรียกว่าอะไรเป็นสมบัติ สมบัติมากมายสร้อยแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับโอ้โหดูอลังการมากนะครับ แล้วก็อ้อมไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็เป็น เมื่อกี้เป็นพญานาคสีทองด้วยนะครับ แล้วก็ออกมาสู่ทางออกนะครับ เรียกว่าโอ้โหพญานาคในนี้เนี่ยเป็นถ้ำพญานาคที่ ขนาดมหึมาจริงๆนะครับ แล้วก็มีพญานาคเป็น เป็นพันๆตัวครับ ไม่รู้เป็นหมื่นได้เปล่าอ่าเราออกมาแล้วก็มานั่งคาเฟ่นิดนึงนาคาคาเฟ่นะครับ มา มาจิบเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ แล้วก็ข้างนอกด้านนอกก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้วยนะครับอ่าอดไม่ได้ที่จะซื้อหวยนะครับ แล้วเขาก็มีขายผักปลอดสารพิษด้วยนะครับ ถูกมากๆเลย ที่นี่นะครับ เรียกว่ามาเสาร์อาทิตย์นี้คงจะไม่มี <laughs> คงจะคงคนเนืองแน่นหมดนะครับกลางวันเราไปกินก๋วยเตี๋ยวดูดีนะครับ มีคนในพื้นที่แนะนำมานะครับ ร้านนี้ใช้ได้เดียวอร่อยทุกอย่างเลยครับ ขนมถ้วยเกี๊ยวกรอบนี่นะครับ หมูสะเต๊ะ เรียกว่าทุกอย่างที่สั่งมาเย็นตาโฟ เกี๊ยวจักรพรรดิอร่อยหมดเลยนะครับ มีห้องแอร์ด้วย แล้วเราก็ไปน้ำตกสาริกาต่อนะครับ ช่วงบ่ายนะครับ อ่า ขอถ่ายรูปกับป้ายหน่อยนึงนู่นไกลๆน้ำตกสูงมากเลยนะครับ ต้องเดินเข้าไป ขึ้นบันไดเขามีบันไดให้นะครับ ก็ ขึ้นบันไดไปสูงเลยนะครับ กว่าจะถึงชั้นน้ำตกที่สวยๆนะครับ แต่ก็ไม่ไม่ไม่เกินกำลังเนี่ยเด็กๆตื่นเต้นมากนะครับ นี่นะครับ ไปจุดถ่ายรูปแล้วครับ น้ำตกอยู่บนเขานู่นสูงมีขนาดใหญ่แล้วก็สวยงามมากนะครับนี่จุดถ่ายรูปนะครับ ส่วนจุดเล่นน้ำก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นคล้ายๆ เป็นแอ่งน้ำเป็นลำธารเล็กๆนะครับ ที่พอจะเล่นได้ก็อยู่ด้านล่างหน่อย แต่ว่าจุดถ่ายรูปจะอยู่ด้านบนนะครับ เราก็ขอเล่นน้ำแป๊บหนึ่ง ก็ เรียกว่าเด็กๆก็อยากเล่นน้ำมากๆ ไปเปลี่ยนชุดมาเรียบร้อย นะครับ เพื่อเล่นน้ำนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม บนฟ้าก็เริ่มมีเมฆฝนมาแล้วครับ ครึ้มมาแล้วครับ มาเร็วมาก มาเร็วมาก เรายังไม่ทันเล่นน้ำได้สะใจนะ ก็ฝนก็ตกลงเม็ดมาแล้วก็ตกหนักด้วย ตกหนักแบบสุดๆเลยนะครับ ก็ตัดสินใจที่กลับออกไปนะครับ เปียกปอนกันไปทีเดียว แล้วก็ก่อนกลับเราก็แวะ ช้อปปิ้งที่ร้านกุ้ยช่ายคุณเอกนิดนึงนะครับ อ่า ผลไม้นี่ปุณชอบเยลลี่มะม่วงมาก แล้วก็มะยงชิดกวนปุณก็ชอบนะครับ กินใหญ่เลย
ตัวไหนอร่อยครับ
ก็ซื้อกลับไปนิดนึง ส่วนของเด่นของเขาก็คือกุยช่ายนะครับ กุยช่ายนึ่ง กุยช่ายทอดนะครับ อ่า รัฐก็ไปซื้อฝากที่บ้านนะครับ ขากลับมืดๆนะครับ กินมื้อเย็นที่ข้าวแกงพันดีสายเอเชียตรงพัทยานะครับ ก็เรียกว่ามี สามสิบ กว่าอย่าง เรียกว่าอลังการมาก แล้วก็ ความสะอาดของโต๊ะของจานชามต่างๆนี่น่ากินมากนะครับ สองอย่างหกสิบก็รับได้